ทำไงจะขนกลับไหวเนาะ เด้อจ้านี่ มันคักเลยจ้านี่จ้า ยังไม่ได้ข้ามเลยยืนทุกคนดูดิ ปาดปาดปาดเลยนะเห็ดพึ่งเพิ่งเกิดนะจ๊ะแถวที่เราอยู่นะที่เก็บผ่านมานะมันหลงมั้ง คิดว่านะดูดิ งามงาม นี่ถ้าเรามาสายเราก็ไม่ได้เลยจ้ะ อย่างงามเลยจ้ะ ดูดิจ้ะดอกนี้นี่ ให้ถ่ายรูปหน่อย <laughs> เอ็นต้นไอ้นี้ขึ้นเลยพิงกันขึ้นมาเลย ที่เดียวกัน นึงจ้า เจอเห็ดดีใจ ไม่รู้ตัวเห็ดมีหรือเปล่ามองไม่ได้มองเลยจะมองแต่เห็ดตอนเนี้ย ดีใจมากเลย วันครั้งแรกเลยตั้งรอบปีนี้ที่เจอเห็ดเยอะเพราะมาก่อนเขา งามงาม ปาดเลยจ้ะ นี่จ้า ยังไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นเลย แต่ข้ามไปหน่อยเนาะ อืม จำเพื่อนดอกนี้ ใช้ได้อยู่นะ ดูดิ แน่นอยู่เลยจ้ะทุกคน แน่นแน่นไม่แฉะมากตรงนี้ เขาเกิดตรงที่ไม่แฉะมากเห็นปะเกิดแบบพอดีพอดีอ่ะ ทุกคนดูดูเห็ดยืน ยังยังดีอยู่ยังไม่นิ่มจ้ะเกือบไปแล้วนะ ตอนนี้กลางคืนมันเหลือสิบองศาแล้วอะ อันนี้งามอยู่นะจ๊ะ มา อู้ อู้ เขาก็มีของเขาอยู่นะเห็นปะ อืมงามดูดอกนี้สิจ๊ะปล่อยให้หนาวไปเลยเนาะ ป่ามันกว้างมากนะทุกคน เราเก็บเฉพาะที่เรามาได้นะแค่ตรงนี้เนี่ย งามเลยจ้ะ เพื่อนดูดอกนี้ดิ ยืนอยู่เลย ไปไปหนาวแล้วไปเถอะ งามเพื่อน เตรียมเหมือนกันนะ แต่แข็งอยู่ นี่เอานะจ๊ะอร่อย โอ้ยนิ่ม นิ่มแล้วจ้าดอกนั้น เยอะมากเลยทุกคน จะกลับแล้วจ้า มันขึ้นเลยจ้ะทุกคนดูดิ เนี่ย นี่ เราเราเน้นกินดอกเล็กนะสำหรับเรา อันนี้อันที่พี่เขาสั่งเดี๋ยวเอาดอกใหญ่ๆให้แก มาจ้ะ ให้ชมหน่อยให้ชมหน่อยแน่นปุ๊บเลย นี่หน่อยนี่หน่อย ขึ้นทุกปีตรงเนี้ย อ่ะนี่ดองนะทุกคนนี่ <laughs> ดอกเล็กๆอร่อย ดอกนึงนะจ๊ะทุกคนดูดิแบบนี้งามงาม มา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 ได้เลิกแล้ว คิดว่าโอเคนะ มันเริ่มจะเย็นแล้วเหมือนกันนะ มาอันนี้เอา เอานะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ ดอกอันนี้อร่อย มาอันนี้ดอกนี้ใช้ได้จ้ะไม่เล็กมาก เรานี่แหละชอบกิน ผึ้งแท้ผึ้งแท้ ทำไงจะขนกลับไหวเนาะ ขอบเขาเลยนะไม่ใช่ขอบเรา <laughs> นี่ แน่นปักเลย เด้อจ้านี่ มันคักเลยจ้า อืม สองดอกเลยจ้ะ ป๊าดคน สะอ่อนคัก อึ๊บ โอ้ย ดอกใหญ่มากเลยอุ้ยเอาออกก่อน ใส่ถุงมือก็จับได้อยู่จ้ะ มาเลยจ้ะ อืมมานคักเลยจ้ะ นี่ ใหญ่มากเลย ดีไหมเนี่ย เสียดายจังเลยแก่แล้ว อืม นี่ดอก นู่นอีกดอกเพื่อนๆ โอ้ยอันนี้ไม่ได้ถ่ายเลย เก็บจะเก็บดอกนี้ กำลังกิน มาจ้ะ แล้วนี่ ฤดูกาลเห็ดผึ้งหวานแล้วนะจ๊ะ โอ้ยเน่าแล้วจ้ะบ่เอาเดี๋ยว มีหน้าแล้วหัวมันรุด เราก็ไปฝึกพูดภาษาโคราชกับพี่คนไทยมา วันนี้มาหาเห็ดวันนี้มาหาเห็ดวันนี้มาหาเห็ด มีบอจ้ะ มีบอจ้า เห็ดหลายหลายจ้า วันนี้มาหาเห็ดหาเห็ดหาเห็ด พูดภาษาโคราชกับพี่เขามาแล้วเราก็ลืมหมดเลยจ้ะทุกคน พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษหลายๆเด้อว่ะ มาจ้าดอกนี้สวย เรากำลังกิน เด้อจ้า ก่อนที่เห็ดผึ้งจะวายนะจ้าทุกคน นิ่มอ่ะดอกนี้นิ่มนะจ๊ะ กินไม่ได้แล้ว แมงวันไอ้แมงอะไรก็ไม่รู้ว่ามันร้องหึงหึงมันเหมือนมันมากินเห็ดเน่าๆ <laughs> เสียๆเหมือนกันนะ แมงวันทองหรืออะไรนี้เนี่ย มา ถ่ายรูปส่งไปให้พี่รู้จักกันเนี่ยดู เขาก็เลยบอกว่าเขาเอาเอาหมดเลยเขาเอาหมดเลยเนี่ยกองอยู่ตรงเนี้ย <laughs> แต่ทำไปให้เขาก็คือตัด นี่แหละทำความสะอาดนี่แหละจ้ะตัดทำความสะอาดแล้วก็ อันนี้คือไม่ดีเลย อันนี้เดี๋ยวจะ อืม อันนี้เอาไว้กินเองมันไม่ดี พี่เขาเอาหมดก็จะตัดเอาแต่ที่ส่วนดีๆแล้วก็เดี๋ยวชั่งให้แกไป อันนี้ก็ดอกนี้ก็ดีนะเนี่ย แต่มันแตกเพราะมันร้อนไงทุกคน เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจดูดิ ผ่านะอันนี้นะ เราก็กิน อ่า นี่มันโอเคมากเลยนะ เนี่ยโอเคมากเลยนะ อืม อันนี้พี่เขาเอาเราก็จะตัดแต่งบอกแกไปแล้วว่าเดี๋ยวเราตัดแต่งนะ เพราะว่ามันมันก็จะมีรอยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ดูที่แดดออกเลยเมื่อกี้เราหนาวมากเลย มันจะห้าโมงเย็นแล้วล่ะ พี่แกเอาหมดเลยนี่ ส่วนพี่อีกคนหนึ่งเดี๋ยวเขาเอาแบบแช่แข็ง อืม อืม มันก็นะ อันนี้น่าจะเอา เอาไว้กินเองนะ ดูท่าทางไหม ไม่แน่ใจเลย <laughs> เธอนี่ก็ได้ เป็นเซี่ยวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้กินเองจ้ะ เราก็กลัวตัวเห็บนะเนี่ย หลังบ้านลุงก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีเด้อเห็บเนี่ย โอ้ปาดเยอะไปหน่อยเนาะ เห็ดดอกนี้ดีด้วย อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูดิ ได้อยู่มันเหมือนมันจะ มันจะเตรียมเตือบตัวเปื่อยจ้า นี่ได้อยู่จ้ะ มันเตรียมตัวเปื่อยจริงๆนะนี่เห็ดเนี่ย เสียดายจังเลยนะเห็ดก็อยากเกิดความหนาวก็เริ่มมาแล้ว มันเพื่อนดูดิจะได้ไหม อืม เนี่ยได้จ้ะดอกนี้ นี่หน่อย เอาฟันทากออกหน่อย